เคล็ดลับวางแผนการเงินก่อน สี่สิบ ปลดหนี้สร้างอิสรภาพทางการเงิน เริ่มต้นวันนี้ อายุ สี่สิบ เป็นช่วงเวลาสำคัญของชีวิต หลายคนเริ่มมองย้อนกลับไปถึงสิ่งที่ทำมา และเริ่มคิดถึงอนาคตมากขึ้น ไม่ว่าคุณจะรู้สึกว่าประสบความสำเร็จทางการเงินแล้ว หรือกำลังรู้สึกว่ายังตามเป้าหมายไม่ทัน การวางแผนการเงินก่อนอายุ สี่สิบ เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพราะมันคือการวางรากฐานที่มั่นคงสำหรับชีวิตในวัยเกษียณ และสร้างอิสรภาพทางการเงินที่คุณใฝ่ฝัน หากคุณเริ่มต้นวันนี้ คุณยังมีเวลาอีกมากที่จะแก้ไขข้อผิดพลาด สร้างโอกาส และบรรลุเป้าหมายทางการเงินที่ยิ่งใหญ่ บทความนี้จะเจาะลึกเคล็ดลับการวางแผนการเงินแบบครบวงจรสำหรับผู้ที่ต้องการปลดหนี้ สร้างความมั่งคั่ง และวางแผนเกษียณอย่างมั่นใจ ก่อนอายุ สี่สิบ เราจะครอบคลุมทุกแง่มุม ตั้งแต่การทำความเข้าใจสถานการณ์ทางการเงินปัจจุบัน การตั้งเป้าหมาย การจัดการหนี้สิน การลงทุน การวางแผนภาษี ไปจนถึงการสร้างวินัยทางการเงินที่ยั่งยืน พร้อมทั้งยกตัวอย่างและกรณีศึกษา เพื่อให้คุณนำไปปรับใช้ได้จริง หนึ่ง ทำความเข้าใจสถานการณ์ทางการเงินปัจจุบัน จุดเริ่มต้นสู่ความสำเร็จ ก่อนที่จะวางแผนอะไร คุณต้องรู้ก่อนว่าตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน การประเมินสถานการณ์ทางการเงินปัจจุบันอย่างละเอียด จะช่วยให้คุณเห็นภาพรวมของทรัพย์สิน หนี้สิน รายได้ และค่าใช้จ่าย รวมถึงจุดแข็งและจุดอ่อนที่คุณต้องแก้ไข รวบรวมข้อมูล ทรัพย์สิน จดบันทึกทรัพย์สินทั้งหมดที่คุณมี เช่น เงินสด เงินฝาก หุ้น กองทุน อสังหาริมทรัพย์ รถยนต์ ของสะสม ที่ดิน หรือทรัพย์สินอื่น ๆ ที่มีมูลค่า หนี้สิน รวบรวมข้อมูลหนี้สินทั้งหมดที่คุณมี ไม่ว่าจะเป็นหนี้บัตรเครดิต หนี้บ้าน หนี้รถ หนี้ส่วนบุคคล หรือหนี้อื่น ๆ ระบุจำนวนหนี้ อัตราดอกเบี้ย และเงื่อนไขการชำระหนี้ รายได้ คำนวณรายได้ทั้งหมดที่คุณได้รับในแต่ละเดือน ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือน โบนัส รายได้จากธุรกิจ หรือรายได้อื่น ๆ ค่าใช้จ่าย จดบันทึกค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่คุณใช้ในแต่ละเดือน แบ่งเป็นค่าใช้จ่ายคงที่ เช่น ค่าเช่าบ้าน ค่าผ่อนรถ และค่าใช้จ่ายผันแปร เช่น ค่าอาหาร ค่าเดินทาง ค่าเสื้อผ้า วิเคราะห์ข้อมูล งบดุลส่วนบุคคล สร้างงบดุลส่วนบุคคลเพื่อแสดงภาพรวมของทรัพย์สินและหนี้สินของคุณ งบดุลจะช่วยให้คุณเห็นว่าคุณมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินหรือไม่ และทรัพย์สินของคุณมีสภาพคล่องมากน้อยแค่ไหน งบกระแสเงินสด สร้างงบกระแสเงินสดเพื่อแสดงภาพรวมของรายได้และค่าใช้จ่ายของคุณ งบกระแสเงินสดจะช่วยให้คุณเห็นว่าคุณมีเงินเหลือเท่าไรในแต่ละเดือน และคุณใช้จ่ายเงินไปกับอะไรบ้าง อัตราส่วนทางการเงิน คำนวณอัตราส่วนทางการเงินต่างๆ เช่น อัตราส่วนหนี้สินต่อสินทรัพย์ อัตราส่วนการออม อัตราส่วนภาระหนี้สินต่อรายได้ อัตราส่วนเหล่านี้จะช่วยให้คุณประเมินสุขภาพทางการเงินของคุณได้ดียิ่งขึ้น ตัวอย่าง สมมุติว่าคุณมีทรัพย์สินรวม ห้าแสน บาท ประกอบด้วยเงินฝาก สองแสน บาท หุ้น หนึ่งแสน บาท และรถยนต์ สองแสน บาท คุณมีหนี้สินรวม สามแสน บาท ประกอบด้วยหนี้บัตรเครดิต ห้าหมื่น บาท หนี้รถยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และหนี้บ้าน หนึ่งแสน บาท รายได้รวมต่อเดือนของคุณคือ ห้าหมื่น บาท และค่าใช้จ่ายรวมต่อเดือนของคุณคือ สี่หมื่น บาท จากข้อมูลนี้คุณสามารถสร้างงบดุลและงบกระแสเงินสดเพื่อวิเคราะห์สถานการณ์ทางการเงินของคุณได้ สอง ตั้งเป้าหมายทางการเงิน กำหนดทิศทางสู่อนาคตที่ต้องการ การตั้งเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจน จะช่วยให้คุณมีแรงจูงใจในการวางแผนและบริหารจัดการเงินของคุณอย่างมีประสิทธิภาพ เป้าหมายทางการเงินควรมีความเฉพาะเจาะจง วัดผลได้ ทำได้จริง เกี่ยวข้องกับคุณ และมีกรอบเวลาที่ชัดเจน SMART Goals เป้าหมายระยะสั้น เป้าหมายที่สามารถบรรลุได้ภายใน หนึ่งถึงสาม ปี เช่น การเก็บเงินดาวน์บ้าน การจ่ายหนี้บัตรเครดิต การสร้างเงินสำรองฉุกเฉิน เป้าหมายระยะกลาง เป้าหมายที่สามารถบรรลุได้ภายใน สามถึงห้า ปี เช่น การซื้อบ้าน การลงทุนในธุรกิจ การศึกษาต่อ เป้าหมายระยะยาว เป้าหมายที่สามารถบรรลุได้ภายใน ห้า ปีขึ้นไป เช่น การวางแผนเกษียณ การสร้างความมั่งคั่ง การส่งเสียบุตรเรียน ตัวอย่าง เป้าหมายระยะสั้น ภายใน หนึ่ง ปี จะเก็บเงินดาวน์รถยนต์ให้ได้ หนึ่งแสน บาท โดยการออมเงินเดือนละ แปดพันสามร้อยสามสิบสาม บาท เป้าหมายระยะกลาง ภายใน สาม ปี จะจ่ายหนี้บัตรเครดิตทั้งหมด ห้าหมื่น บาท โดยการจ่ายเพิ่มเดือนละ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้า บาท เป้าหมายระยะยาว ภายใน ยี่สิบ ปี จะมีเงินเก็บสำหรับเกษียณ หนึ่งหมื่น ล้านบาท โดยการลงทุนในกองทุนรวมหุ้นระยะยาว และเพิ่มเงินลงทุนปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์จัดลำดับความสำคัญ เมื่อคุณมีเป้าหมายทางการเงินหลายข้อ ให้จัดลำดับความสำคัญของเป้าหมายเหล่านั้น โดยพิจารณาจากความสัมพันธ์และความเร่งด่วนของแต่ละเป้าหมาย สาม จัดการหนี้สิน ตัดวงจรหนี้ปลดปล่อยอิสรภาพทางการเงิน หนี้สินเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการสร้างความมั่งคั่ง การจัดการหนี้สินอย่างมีประสิทธิภาพ จะช่วยให้คุณปลดปล่อยตัวเองจากภาระหนี้ และมีเงินเหลือไปลงทุนและสร้างความมั่งคั่ง ประเมินหนี้สิน รวบรวมข้อมูลหนี้สินทั้งหมดของคุณ ระบุจำนวนหนี้ อัตราดอกเบี้ย และเงื่อนไขการชำระหนี้ จัดลำดับความสำคัญ จัดลำดับความสำคัญของหนี้สิน โดยพิจารณาจากอัตราดอกเบี้ย หนี้ที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงควรได้รับการชำระก่อน วางแผนการชำระหนี้ เลือกวิธีการชำระหนี้ที่เหมาะสมกับสถานการณ์ของคุณ Snowball Method เริ่มต้นด้วยการชำระหนี้ที่มีจำนวนน้อยที่สุดก่อน ไม่ว่าอัตราดอกเบี้ยจะเป็นเท่าไหร่ การชำระหนี้ก้อนเล็กๆสำเร็จจะช่วยสร้างกำลังใจและแรงจูงใจในการชำระหนี้ก้อนอื่นๆต่อไป Avalanche Method เริ่มต้นด้วยการชำระหนี้ที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงสุดก่อน วิธีนี้จะช่วยลดภาระดอกเบี้ยที่คุณต้องจ่ายในระยะยาว เจรจาต่อรอง ติดต่อสถาบันการเงินเพื่อเจรจาต่อรองเงื่อนไขการชำระหนี้ เช่น การขอลดอัตราดอกเบี้ย การขยายระยะเวลาการผ่อนชำระ หรือการปรับโครงสร้างหนี้ เพิ่มรายได้ ลดค่าใช้จ่าย หากคุณมีรายได้ไม่เพียงพอต่อการชำระหนี้ ให้พิจารณาเพิ่มรายได้ เช่น การหารายได้เสริม หรือการทำงานล่วงเวลา และลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น หลีกเลี่ยงการก่อหนี้ใหม่ พยายามหลีกเลี่ยงการก่อหนี้ใหม่ที่ไม่จำเป็น จนกว่าคุณจะสามารถจัดการหนี้สินเดิมได้สำเร็จ ตัวอย่าง สมมุติว่าคุณมีหนี้บัตรเครดิต ห้าหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และหนี้รถยนต์ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์หากคุณเลือกใช้วิธี Avalanche Method คุณควรเริ่มต้นด้วยการชำระหนี้บัตรเครดิตก่อน เพราะมีอัตราดอกเบี้ยสูงกว่า สี่. สร้างเงินสำรองฉุกเฉิน กรอบป้องกันความเสี่ยงทางการเงิน เงินสำรองฉุกเฉิน คือเงินที่เก็บไว้เพื่อใช้จ่ายในกรณีฉุกเฉิน เช่น ตกงาน เจ็บป่วย หรือเกิดอุบัติเหตุ การมีเงินสำรองฉุกเฉิน จะช่วยให้คุณไม่ต้องกู้หนี้ยืมสิน หรือนำเงินลงทุนมาใช้จ่ายในยามจำเป็น กำหนดเป้าหมาย ตั้งเป้าหมายในการเก็บเงินสำรองฉุกเฉิน ให้เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายอย่างน้อย สามถึงหก เดือน เปิดบัญชีเงินฝาก เปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ที่มีสภาพคล่องสูง สามารถถอนเงินได้ง่าย และมีดอกเบี้ยที่เหมาะสม ตั้งระบบการออมอัตโนมัติ ตั้งระบบการออมอัตโนมัติ โดยหักเงินจากบัญชีเงินเดือนเข้าบัญชีเงินสำรองฉุกเฉินทุกเดือน หลีกเลี่ยงการใช้เงินสำรอง พยายามหลีกเลี่ยงการใช้เงินสำรองฉุกเฉิน เว้นแต่ในกรณีที่จำเป็นจริงๆ เติมเงินสำรอง หากคุณจำเป็นต้องใช้เงินสำรองฉุกเฉิน ให้รีบเติมเงินสำรองให้กลับมาเต็มจำนวนโดยเร็วที่สุด ตัวอย่าง หากค่าใช้จ่ายรายเดือนของคุณคือ สี่หมื่น บาท คุณควรตั้งเป้าหมายในการเก็บเงินสำรองฉุกเฉินอย่างน้อย หนึ่งแสนสองหมื่น ถึง สองแสนสี่หมื่น บาท ห้า วางแผนการลงทุน สร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน การลงทุนคือการนำเงินไปสร้างผลตอบแทน เพื่อให้เงินของคุณงอกเงยและเติบโต การวางแผนการลงทุนอย่างรอบคอบ จะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายทางการเงินที่ตั้งไว้กำหนดเป้าหมายการลงทุน กำหนดเป้าหมายการลงทุนที่ชัดเจน สอดคล้องกับเป้าหมายทางการเงินของคุณ เช่น การวางแผนเกษียณ การซื้อบ้าน การศึกษาบุตร ประเมินความเสี่ยง ประเมินความเสี่ยงที่คุณสามารถรับได้ การลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง มีโอกาสสร้างผลตอบแทนสูง แต่ก็มีโอกาสขาดทุนเช่นกัน เลือกประเภทการลงทุน เลือกประเภทการลงทุนที่เหมาะสมกับเป้าหมาย ความเสี่ยง และระยะเวลาการลงทุนของคุณ หุ้น เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการผลตอบแทนสูง และสามารถรับความเสี่ยงได้สูง กองทุนรวม เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการกระจายความเสี่ยง และไม่มีเวลาติดตามการลงทุนด้วยตัวเอง พันธบัตรรัฐบาล เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความปลอดภัยสูง และต้องการผลตอบแทนที่แน่นอน อสังหาริมทรัพย์ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลงทุนในระยะยาว และต้องการรายได้จากค่าเช่า ทองคำเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลงทุนเพื่อป้องกันภาวะเงินเฟ้อ กระจายความเสี่ยง กระจายความเสี่ยงโดยการลงทุนในสินทรัพย์ที่หลากหลาย ติดตามผลการลงทุน ติดตามผลการลงทุนของคุณอย่างสม่ำเสมอ และปรับเปลี่ยนกลยุทธ์การลงทุนตามความเหมาะสม ลงทุนอย่างสม่ำเสมอ ลงทุนอย่างสม่ำเสมอในระยะยาว จะช่วยให้คุณได้รับประโยชน์จากผลตอบแทนทบต้น ศึกษาหาความรู้ ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการลงทุนอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้คุณมีความเข้าใจในการลงทุนมากยิ่งขึ้น ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หากคุณไม่มีความรู้หรือประสบการณ์ในการลงทุนมากนัก ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุน หก วางแผนภาษี เพิ่มพูนความมั่งคั่ง การวางแผนภาษีอย่างมีประสิทธิภาพ จะช่วยให้คุณลดภาระภาษีที่ต้องจ่าย และมีเงินเหลือไปลงทุนและสร้างความมั่งคั่ง ทำความเข้าใจกฎหมายภาษี ทำความเข้าใจกฎหมายภาษีที่เกี่ยวข้องกับรายได้และทรัพย์สินของคุณ ใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษี ใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีต่างๆ ที่รัฐบาลกำหนด เช่น การลดหย่อนภาษี การยกเว้นภาษี วางแผนการลงทุน วางแผนการลงทุนให้สอดคล้องกับกฎหมายภาษี เพื่อให้คุณได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีสูงสุด ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านภาษี หากคุณมีความซับซ้อนในการวางแผนภาษี ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านภาษี เจ็ด สร้างวินัยทางการเงิน รากฐานความสำเร็จที่ยั่งยืน การสร้างวินัยทางการเงินเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการบรรลุเป้าหมายทางการเงิน วินัยทางการเงิน คือการปฏิบัติตามแผนการเงินที่วางไว้อย่างสม่ำเสมอ และควบคุมพฤติกรรมการใช้จ่ายของคุณ ทำบัญชีรายรับรายจ่าย ทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้คุณทราบว่าคุณมีรายได้เท่าไหร่ และใช้จ่ายเงินไปกับอะไรบ้าง ตั้งงบประมาณ ตั้งงบประมาณสำหรับค่าใช้จ่ายต่างๆ ในแต่ละเดือน และพยายามใช้จ่ายให้อยู่ยังงบประมาณที่ตั้งไว้ หลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยที่ไม่จำเป็น และพิจารณาความคุ้มค่าก่อนตัดสินใจซื้อสินค้าหรือบริการ เปรียบเทียบราคาสินค้า เปรียบเทียบราคาสินค้าและบริการก่อนตัดสินใจซื้อ เพื่อให้คุณได้ราคาที่ดีที่สุด ใช้บัตรเครดิตอย่างระมัดระวัง ใช้บัตรเครดิตอย่างระมัดระวัง และพยายามชำระหนี้บัตรเครดิตให้เต็มจำนวนทุกเดือน เพื่อหลีกเลี่ยงดอกเบี้ย ติดตามผลการดำเนินงาน ติดตามผลการดำเนินงานทางการเงินของคุณอย่างสม่ำเสมอ และปรับปรุงแผนการเงินของคุณตามความเหมาะสม แปด เคล็ดลับเพิ่มเติมเพื่อความสำเร็จทางการเงิน หนึ่ง ลงทุนในตัวเอง พัฒนาความรู้และทักษะของคุณอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเพิ่มศักยภาพในการหารายได้ สอง หารายได้เสริม หารายได้เสริมจากงานอดิเรกหรือทักษะที่คุณมี สาม เริ่มธุรกิจ หากคุณมีความฝันที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจ ลองเริ่มต้นธุรกิจขนาดเล็กๆ ที่คุณสนใจ สี่. เรียนรู้จากความผิดพลาด เรียนรู้จากความผิดพลาดทางการเงินที่ผ่านมา และพยายามไม่ทำผิดพลาดซ้ำอีก ห้า. ให้รางวัลตัวเอง ให้รางวัลตัวเองเมื่อคุณบรรลุเป้าหมายทางการเงิน เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณเดินหน้าต่อไป หก. มีความสุขกับการเดินทาง สนุกกับการวางแผนการเงินและการลงทุน และอย่าลืมให้รางวัลตัวเองบ้าง เมื่อคุณบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ กรณีศึกษา การวางแผนการเงินของสมชาย สมชายอายุ สามสิบห้า ปี ทำงานเป็นพนักงานบริษัท มีรายได้เดือนละ สี่หมื่น บาท สมชายมีหนี้บัตรเครดิต สามหมื่น บาท และหนี้รถยนต์ สองแสน บาท สมชายต้องการปลดหนี้ สร้างเงินสำรองฉุกเฉิน และวางแผนเกษียณ กรณีศึกษา การวางแผนการเงินของสมชาย สมชายอายุ สามสิบห้า ปี ทำงานเป็นพนักงานบริษัท มีรายได้เดือนละ สี่หมื่น บาท สมชายมีหนี้บัตรเครดิต สามหมื่น บาท และหนี้รถยนต์ สองแสน บาท สมชายต้องการปลดหนี้ สร้างเงินสำรองฉุกเฉิน และวางแผนเกษียณ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ทำความเข้าใจสถานการณ์ทางการเงินปัจจุบัน สมชายรวบรวมข้อมูลทรัพย์สิน หนี้สิน รายได้ และค่าใช้จ่าย พบว่าเขามีเงินฝาก ห้าหมื่น บาท และมีค่าใช้จ่ายรายเดือน สามหมื่น บาท ขั้นตอนที่ สอง ตั้งเป้าหมายทางการเงิน สมชายตั้งเป้าหมายดังนี้ ระยะสั้น ปลดหนี้บัตรเครดิตภายใน หนึ่ง ปี และสร้างเงินสำรองฉุกเฉิน สาม เดือน เก้าหมื่น บาท ภายใน สอง ปี ระยะกลาง ปลดหนี้รถยนต์ภายใน ห้า ปี ระยะยาว มีเงินเกษียณ ห้า ล้านบาทเมื่ออายุ หกสิบ ปี ขั้นตอนที่ สาม จัดการหนี้สิน สมชายเลือกใช้วิธี Avalanche Method โดยชำระหนี้บัตรเครดิตที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงก่อน เขาเจรจาต่อรองกับธนาคาร เพื่อขอลดอัตราดอกเบี้ยบัตรเครดิต และเพิ่มจำนวนเงินที่จ่ายต่อเดือน ขั้นตอนที่ สี่ สร้างเงินสำรองฉุกเฉิน สมชายเปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ และตั้งระบบการออมอัตโนมัติ โดยหักเงินจากบัญชีเงินเดือนเข้าบัญชีเงินสำรองฉุกเฉินทุกเดือน ขั้นตอนที่ ห้า วางแผนการลงทุน สมชายศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการลงทุน และตัดสินใจลงทุนในกองทุนรวมหุ้นระยะยาว แอล ที เอฟ เพื่อใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษี และลงทุนในกองทุนรวมผสมเพื่อกระจายความเสี่ยง ขั้นตอนที่ หก วางแผนภาษี สมชายใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีจากกองทุน แอล ที เอฟ และประกันชีวิต ขั้นตอนที่ เจ็ด สร้างวินัยทางการเงิน สมชายทำบัญชีรายรับรายจ่ายทุกเดือน ตั้งงบประมาณสำหรับค่าใช้จ่ายต่างๆ และหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ด้วยการวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ และการมีวินัยทางการเงิน สมชายสามารถปลดหนี้ สร้างเงินสำรองฉุกเฉิน และวางแผนเกษียณได้อย่างมั่นใจ สรุป การวางแผนการเงินก่อนอายุ สี่สิบ เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับอนาคตของคุณ การเริ่มต้นวางแผนการเงินตั้งแต่วันนี้ จะช่วยให้คุณปลดหนี้ สร้างความมั่งคั่ง และวางแผนเกษียณได้อย่างมั่นใจ อย่ารอช้า เริ่มต้นวางแผนการเงินของคุณได้เลย
ขอให้คุณประสบความสำเร็จทางการเงิน และมีชีวิตที่มั่งคั่งและมีความสุข